เฮ้ย แสงอะไรวะน่ะ อ้าว เฮ้ย อะไรวะน่ะ นี่กูเล่นกับตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย กระต่ายผสมหมาหรือผสมหมีวะเนี่ย อ้าว เฮ้ มึงอีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนมึงเจอไฟฉาย แต่ครั้งนี้มึงเจอตีนกูอ่ะ ให้ไม่เป็นไร เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ย รู้สึกมันมีคนมาอยู่ตรงนี้ตั้งนาน อ้าว กลัวละ นี่ไง เฮ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะ เออ มาเต้นกับเบา เออ อ้าว นี่ <laughs> พิซซ่า เฮ้ย เมื่อกี้มันเงากู แล้วเมื่อกี้มันพบไก่ แล้วเวลาฮอปตันปะ ถูกแล้ว กูรู้แล้วมันอยู่ในท่อ กูจะปลอมตัวเป็นมัน แบบไม่มีใครรู้ เฮ้ย ใช้ทางท่อดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรวะนี่ โอ้โห นั้นไม่เหมือนกูเลย นั้นขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ไง โอเค แค่นี้แหละ บาย ตุ้ม